บอนกระดาษด่างปลูกลงดินข้อดีข้อเสียอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนไม้พรายงามนะครับ กับหัวข้อที่ว่า ปลูกลงดินมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร จากประสบการณ์จริงนะครับ อันนี้ทฤษฎีนี่ตัดทิ้งไปก่อนนะครับเอาเอาเอาความจริงมาพูดกันเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับที่ นิยมปลูกบอนกระดาษด่าง ส่วนใหญ่แล้วนะครับจากที่ได้มาจากต้นลูกนะครับบางท่านก็จะได้จากการเพาะไข่นะครับอย่างที่เขาเรียกกันนะครับ บางคนก็ซื้อเป็นต้นมาแล้ว อันนี้ที่มาที่ไปก็อย่างที่เคยบอกนะครับไปติดตาม อี พี ก่อนๆได้ก็คือผมแนะนำวิธีการเลือกซื้อบอนกระดาษด่างไปแล้วนะครับว่าควร เลือกซื้อนะครับ ต้นพันธุ์จากแม่พันธุ์แบบไหน แล้วก็ อี พี นี้ก็จะมาลงกันถึงการ จะปลูก แบบ ในกระถางหรือลงดินนะครับ อันนี้ผมมาบอก ข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีของการปลูกบอนกระดาษด่างนะ ลงดินจากที่ปลูกมาเองนะครับต้นนี้ก็ประมาณ ลงดินเฉพาะลงดินนะครับเฉพาะลงดินลงดินมา สามเดือนแล้ว ลงดินมาสามเดือนแล้วสิ่งที่ รู้ก็คือโตเร็วมากครับ ข้อดีนะครับข้อดีข้อที่หนึ่งคือโตเร็วมาก มากแบบ มากแบบมากมากอะครับ เพื่อนๆบางคนที่ปลูกบอนกระดาษด่างแล้วรู้สึกว่ามันแบบหืม ทำไมว่าทำไมไม่งามเหมือนเหมือนเหมือนคนอื่นนะครับทำไมไม่งามเหมือนที่คนอื่นเขาถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำนะครับ มีพื้นที่นะครับลองเอาลงดินดูสักต้นนะครับแล้วก็ อีกต้นไม่ต้องเอาลง ลองดูครับลองเปรียบเทียบดูข้อดีนะครับโตเร็วมาก โตเร็วมากๆนะครับข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือ ให้ลูกดี ให้ลูกดีนะครับ ก็คือ เนื่องจากโตเร็วต้นสมบูรณ์นะครับก็เลยทำให้เขาขยายพันธุ์ได้ ได้เร็ว ข้อดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จากที่ผม ได้ฟังมาจากผู้ปลูก ที่สวนใหญ่ๆนะครับ จะลงดินหมด นะครับสำหรับผู้ที่ ใช้ในการ เอ่อเป็นธุรกิจ ที่ทำต้นไม้ขายนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาลงดินหมดนะครับเพื่อตั้งแม่ ก็คือใครจะตั้งแม่เนี่ยเอาลงดินทั้งนั้นนะครับ พอลงดินปุ๊บก็จะได้ลูกไว แทบที่จะแบบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อดีข้อที่หนึ่งส่วน ข้อดีข้อที่สองก็คือต้นลูกนะครับต้นลูกก็จะโตเร็วด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่า ออกแทบจะทุกทุก ทุกไข่เลยนะครับ ต้นลูกโตเร็ว ออกเยอะออกถี่ เนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ที่บอกนะครับออกเยอะแค่ไหนก็อันเนี้ยต้นเนี้ยนะครับอยู่ประมาณ ได้ลูกอยู่เนี่ยรอบๆแล้วเนี่ย ประมาณแปดนะครับ แล้วก็อันนู้นต้นนู้นอีก แปดนะครับแล้วก็นับได้เมื่อเช้าเพิ่มมาอีกหนึ่งแทงยอดมาแล้วอีกก็คือเก้าอันนี้ไม่รวมในดินนะที่พ้นดินมาแล้วเนี่ยต้นนี้แปดต้นนู้นเก้า สองต้นนี้ก็สิบเจ็ดแล้ว พูดเล่นๆก็ถ้าต้นละห้าร้อยก็ ก็อยู่ได้ครับทำจำนวนเข้าไว้เถอะครับ อยู่ได้ ข้อดี กลับมาข้อดีก่อนนะ ข้อดีก็คือหนึ่ง โตเร็ว สองขยายพันธุ์เร็วสาม ลูกที่ได้โตเร็วมากๆนะครับ สี่แม่แทบจะไม่ต้องดูแลเรื่องเรื่องดินเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าผมใช้ดินอะไรปลูกก็เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยผมจะมาบอกว่าใช้ดินอะไรในการลงดินนะครับแล้วก็วิธีการจากกระถางลงดินเนี่ยทำยังไง อันนี้คือข้อดีของการลงดินนะ ข้อเสียของการลงดิน ก็ ที่ผมเห็นนะครับ มีสองอย่างหนึ่ง เราป้องกันศัตรูพืชที่ในพื้นราบอะได้ยาก อย่างเช่น ถ้า บ้านของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีรั้วรอบขอบชิดหรือมีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาคุยง่าย นะครับพวกปลวกหรือมด นะครับที่เป็นต้นตอของพวกเพลี้ยหรือไรเนี่ย เพราะมดเนี่ยมันจะพามาใช่ไหมพวกนั้นมันเดินมันเดินช้ามดมันก็จะพามามาสะสมที่โคนต้น นะครับพวกนี้ก็จะเข้ามาง่าย การดูแลพวกศัตรูพืชก็จะอีกระดับหนึ่ง ก็ต้องดูแลกัน มากหน่อยนะครับ แล้วก็ข้อดีเอ้ยข้อเสียอีกอีกข้อหนึ่งก็คือ มันเคลื่อนย้ายไม่ได้ ถ้าจะปลูกเนี่ยแนะนำนะครับผมแนะนำเลย ระยะจากหนึ่งต้นถึงหนึ่งต้นเนี่ยผม ให้ ประมาณสองเมตรนะครับห่างกัน ระยะห่างจากต้นต่อต้นเนี่ยสองเมตรนะอย่างน้อยนะถ้าเกิดว่าได้กว้างกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะแย่มันจะชนกันอย่างเงี้ยพอเบียดกันปุ๊บเนี่ยต้นก็จะขึ้นสูง มันก็เหมือนกับว่าแย่งแสงกันนะครับ เพราะมันเบียดกันนั่นเอง แต่ อันนี้มันลงไปแล้วก็ แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยว เอาไว้เอาต้นลูกเนี่ยไปขยายต่อ ก็คือข้อเสียมีอยู่สองอย่างก็คือศัตรูพืชมาง่ายนะครับแล้วก็ อืม เคลื่อนย้ายไม่ได้พอเคลื่อนย้ายพอเคลื่อนย้ายไม่ได้เนี่ยทำมันจะทำข้อเสียคือ ถ้าเกิดว่าแดดแรงนะครับก็ต้องกันเพราะมันขยับไม่ได้ฝนตกก็ ก็ต้องรับสภาพไป นะครับน้ำท่วมก็รับสภาพไป ก็ประมาณนั้นนะครับมันเคลื่อนเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับแต่มันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ ขึ้นอ่ะ แล้วก็ทีนี้มาพูดถึงปลูกในกระถางกันบ้างนะครับปลูกในกระถางคือหนึ่งเลยข้อดีก็คือเคลื่อนย้ายง่าย ถ้าอยากจะขายก็ขายได้เลย สอง ดูแลเรื่องวัสดุปลูกได้ง่ายนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในกระถางนั่นแหละเราอยากให้เขาได้สารอะไรก็ก็จัดการไปให้ครับในกระถางเลย ดูแลเรื่องเอ่อการให้น้ำได้ง่ายนะครับ ก็คือปริมาณน้ำอยากได้มากอยากได้น้อยเราก็ ดูแลจัดการได้ง่ายนะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ นึกจะหลบแดดอยากจะหลบฝน หรือจะเปลี่ยนที่วางที่ตั้งก็ก็ง่ายนะครับ เรื่อง ศัตรูพืชก็ดูแลง่ายครับถ้าเกิดว่าปลูกในกระถาง ไม่ได้อยู่กลางแจ้งตลอดไงครับอยากจะเอาเข้าโรงเรือนที่มันเป็นที่เก็บมิดชิดก็ทำได้นะง่ายๆ หรือถ้าเกิดการติดเชื้อหรือระบาด ของ ไรแดงนะครับก็ย้ายแยกออกไปนะครับส่วนที่ไม่ติดเชื้อก็จะไม่โดนนะครับ เพราะปลูกในกระถางนั่นเอง อันนี้ก็จะมาบอกง่ายๆนะครับแค่นี้แต่ว่าเรื่องของการ เรื่องของการขยายพันธุ์อันนี้ผมมองว่าถ้าถ้าลงดินเห็นผลชัด นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นกระถางก็ใส่ตะกร้าใหญ่ๆไปนะครับ อันนั้นก็จะไว เหมือนกันแต่ ผมลองมาแล้วนะ ผมลองมาแล้ว ลงดินก็ยังไงก็ไวกว่า นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ที่รับฟังกันจนจบ แล้วก็มีข้อสงสัย นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับ ก็คอมเมนต์ กันไว้นะครับ ด้านล่าง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ